สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องยูกิไหทองคำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมักม่วน Lifestyle วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวานน้องยูกิมีงานนะคะที่บางใหญ่แฟร์และงานกาชาดณศูนย์ราชการบางใหญ่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ก่อนขึ้นแสดง ก็ได้พาแม่อุ้มไปทำบุญไหว้พระวันเกิดกัน น้องยูกิโพสต์ในเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจโพสต์ว่าก่อนไปงานคืนนี้แวะทำบุญวันเกิดแม่อุ้มที่วัดหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แวะเอาบุญมาฝากแม่แม่พี่พี่ทุกๆคนค่ะ สาธุบุญด้วยกันนะคะ แอดก็ขอให้น้องยูกิสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นที่รักของทุกๆคน Happy Birthday แม่อุ้มด้วยนะคะ ขอให้หนูและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีการงานและมีเงินทองเข้ามาเยอะๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง คนใหม่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสาร ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ